สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในวันที่ทำคลิปเนี่ยก็ตรงวันที่ 11 สิงหาคม 67 นะครับซึ่งก็ยังไม่ปรากฏการโจมตีของอิหร่านนะครับต่ออิสราเอล นะครับในประเด็นของการลอบสังหารนะผู้นำฮามาสในเตหะรานของอิหร่านนะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ อิหร่านนะครับสร้างความตกตะลึงเนโต้นะครับ IRGC ปล่อยโดรนฟุตเตจลับนะของบรรดาเรือรบสหรัฐและสเปนในอ่าวเปอร์เซียรั่วไหล อิหร่านนะครับสร้างความตกตะลึงแก่เหล่าชาติเนโต้ด้วยการสำรวจลาดตระเวนด้วยโดรน อิหร่านนะครับตรวจติดตามเหล่าบรรดาเรือรบตะวันตกล่วงหน้าก่อนการโจมตีอิสราเอลที่มีความเป็นไปได้ เหล่าเรือรบสหรัฐและสเปนถูกถ่ายโดยโดรนของอิหร่าน ฟุตเตจนะครับที่ถูกปล่อยออกมาของอิหร่านของโดรนล่องหนกำลังตรวจติดตามเหล่าเรือรบของสหรัฐและสเปนในอ่าวเปอร์เซีย ฟุตเตจนั้นนะครับในจุดเริ่มต้นเนี่ยได้ถูกปล่อยโดยสื่อรัฐของอิหร่านได้ถูกแบ่งปันโดยผู้สังเกตการอิหร่านบน X Times of India นะครับไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องหรือวันที่อย่างเป็นอิสระของวิดีโอนั้น วิดีโอนั้นนะครับแสดงโชว์เรือรบอย่างน้อยที่สุด 3 ลำที่เป็นของนาวีสหรัฐและสเปน วิดีโอนั้นนะครับได้เกิดปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ 9 สิงหาคม วันที่ของการบันทึกเนี่ยยังไม่เป็นที่ทราบเลย มีโอกาสของความเป็นไปได้ที่สูงนะครับว่าโดรนของอิหร่านเนี่ยได้ตรวจติดตามเหล่าเรือรบตะวันตกในช่วงระหว่างการซ้อมรบต่างๆนะครับของทาง IRGC สหรัฐนะครับได้เพิ่มการปรากฏตัวทางทะเลมากขึ้นในภูมิภาคภายหลังผู้นำฮามาส อิสมาอิลฮานิเยนะได้ถูกสังหารในอิหร่าน อิหร่านนะครับได้ตำหนินะครับอิสราเอลสำหรับการสังหารนั้น แล้วก็ได้ สัญญานะครับว่าการลงโทษนะที่รุนแรงนะต่อเทลอาวีฟ อิสราเอลนะครับได้วางอุปกรณ์ทางความมั่นคงของพวกเขาบนการตื่นตัวระดับสูงนะที่กำลังคาดการณ์หนึ่งการโจมตีขนาดใหญ่จากอิหร่าน สหรัฐนะครับได้ปฏิญาณที่จะสนับสนุนเทลอาวีฟนะในกรณีของการโจมตีหนึ่งขณะที่พวกเขา ได้ทำในเดือนเมษายนนะครับเมื่ออิหร่านได้โจมตีอิสราเอล อิหร่านนะครับได้ระดมบรรดา การยิงวิถีโค้งต่างๆมากกว่า 300 ลูกนะครับไปที่อิสราเอลในเดือนเมษายนนะภายหลัง IDF ได้ทิ้งระเบิดสถานทูตของอิหร่านในซีเรียนะครับเป็นข่าวแปลจากประเทศชิ้นนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นระหว่างนะที่ทางสหรัฐนะและตะวันตกนะห่วงว่าอิหร่านเนี่ยอาจจะเปิดการโจมตีใส่อิสราเอลขนาดใหญ่นะก็ระดมส่งเรือรบนะเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็เครื่องบินรบไอพ่นนะครับตั้งแต่ F-16 F-18 F-22 F-35 คือมาเต็มไปหมดในตะวันออกกลางนะครับ เพราะกลัวว่าอิหร่านเนี่ยนะจะโจมตีอิสราเอลสำเร็จนะก็ต้องพยายามปกป้องไข่ในหินนั่นเองคราวนี้มันก็มีภาพโดรนของทางอิหร่านที่ปล่อยออกมานะถึงมีโดรนล่องหนของอิหร่านเนี่ยสามารถตรวจติดตามเรือรบเรือพิฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินของนาวีสหรัฐและสเปนในอ่าวเปอร์เซียได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนเหมือนกันนะว่าอิหร่านมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการจะโจมตีหรือไม่โจมตีนะครับข่าววันนี้ 11 สิงหาคมนะครับ คาดการณ์ไปได้เหมือนกันว่าอิหร่านอาจจะโจมตีอิสราเอลในอาทิตย์หน้านะครับอาจจะเป็นวันที่ sad day ที่สุด เศร้าโศกเสียใจก็เป็นไปได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ